สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคของการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้อง ควบคู่กับการฝึกกล้ามเนื้อสี่ข้างที่ชื่อว่า Serratus anterior นะครับผมหลายคนมีปัญหาในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อชิ้นนี้ครับผมที่จะทำให้ตัวของเขาเรียกว่าเหงือกฉลามเนี่ยมันมีการแบบเหมือนฟอร์มตัวขึ้นมาครับผมทำให้หน้าท้องของเรามันมีความเป็นบล็อกแล้วก็เป็นริ้วสวยงามนะครับจริงๆเนี่ยครับผมท่านี้ครับผมจะต้องใช้เทคนิคพิเศษ เพื่อกระตุ้นการทำงานของทั้งตัว rectus abdominis แล้วก็ตัวของ serratus anterior นะครับผมวิธีการมีดังนี้ครับผมคือให้ใช้ม้าปรับเอียงที่ใช้ในการซิทอัพลักษณะนี้นะครับผมและใช้อุปกรณ์เช่นนี้ครับนี่ ดัมเบลนะครับผมอันเล็กๆแค่นี้นะไม่ต้องใช้อันหนักนะครับใช้เบาๆนี่ก็โดนแล้วนะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับคือให้คุณ เอาขาเกี่ยวกับอุปกรณ์ไว้นะครับ เสร็จแล้วถือดัมเบลด้วยมือเพียงข้างเดียวครับผมทิ้งตัวลงนะครับไม่ต้องเกร็งค้างไว้นะทิ้งตัวลงนะครับผม มือนะครับตั้งไว้ชี้ขึ้นเพดานครับ จังหวะเตรียมครับหายใจเข้านะครับผมและเทคตัวขึ้นไปเอามือชี้ขึ้นเพดานหายใจออกฮึบ นะครับพอลงหายใจเข้าช้าๆครับส่งตัวขึ้นไปหายใจออก ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นะครับจังหวะขึ้นนะครับให้คุณเหยียดมือขึ้นไปเล็กน้อยครับเพื่อให้ตัวของ serratus anterior นะครับผมมีการบีบตัวนะครับลงหายใจเข้าขึ้นบีบอึ๊บ โอ้ยมีความยากนะครับเมื่อครบแล้วครับผมนะครับเมื่อสักครู่ผมทำไป10 ครั้งใช่ไหมเปลี่ยนข้างนะครับและทำต่ออีก10 ครั้งอึ๊บ เหยียดขึ้นไปครับ โอ้โหร้อน การที่เรา เทคตัวขึ้นไปครับผมแล้วก็เหยียดตัวขึ้นอีกนิดนึงครับผมทำให้มีการบีบตัวเพิ่มเติมของตัวของสี่ข้างของคุณนั่นเองครับผมดังนั้นครับจำนวนครั้งที่เราใช้ฝึกครับผมมันไม่เยอะเลยนะครับอยู่ที่10 12 เต็มที่เลยคือ15 ครั้งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นการฝึกแบบ hypertrophy คืออาจจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 12 ครั้งครับผมนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อท้องของคุณแล้วก็ตัวของ serratus anterior นะครับผมมันมีขนาดที่สวยงามนั่นเองครับผมทำให้คุณมีท้องเป็นริ้วๆและมีสีข้างที่แบบเป็นยับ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 นะครับผมจำนวนเซตที่ใช้ครับผมคืออยู่ที่ 3-5 เซตครับผมแต่ยังไงก็ตามครับนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ